สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ ทิวถะโหล่ โถ่ดากครับ วันนี้ผมจะมากินอึ่งครั้งแรกนะครับ นี่ ต้มอึ่งใส่ใบมะขามร้อนๆ เลย เพิ่งทำเสร็จเลยนะครับ เพิ่งทำเสร็จเลย นี่ โอ้โห นี่ ตัวนี้น่าจะไข่นะฮะ ไข่นี้น่าจะไข่นะ ตัวเล็กตัวใหญ่เต็ม โอ้โห ไข่ไข่เลย ไข่ไข่เลย นะครับ เริ่มกันเลยนะครับ นี่ โอ้โห ตัวไข่ไข่เลยนะครับ นี่ ร้อนๆ เนี่ย โอ้โห ไข่ไข่เลยฮะ ครั้งแรกเลยนะครับผม ผมดูเขากินมันน่าอร่อยมากนะครับ ผมดูเขากินมันน่าอร่อยมากนะครับ ดู ลองคำแรกเลย อื้อหือ อื้อหือ มัน มัน อื้อหือ ต้องซดน้ำแก้ม อื้อหือ เหมือนเดิมครับ ข้าวเหนียว 10 บาทเหมือนเดิม นี่ ข้าวเหนียวครับ จ้ำเบ๊ะไปเลย อื้อหือ วันนี้อยู่กับบรรยากาศนะครับ วัวข้างหลังนะครับ แล้ววันนี้ฝนตกแรงนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้อึ่งจะออกอีกหรือเปล่านะ เดี๋ยวถ้าอึ่งออกเราจะไปหากันอีกนะทุกคน เพราะมันอร่อยมาก ขา อื้อหือ เนื้อขาวโบ๊ะ กระดูกแข็งแล้วก็ทิ้งนะ เนี่ย โอ้ อื้อหือ น้ำแซ่บมาก เปรี้ยวใบมะขาม อื้อหือ ผมว่าตัวน้อยๆ มันจะอร่อยมากนะ อร่อยกว่าตัวใหญ่นะ พี่น้องเอ๋ย ครั้งแรกกับการกินอึ่งอะทุกคน ผมรู้สึกว่ากระดูกมันเยอะมากนะ อ๋อ ตัวนี้เนี่ยไม่น่าจะมีไข่นะฮะ โอ้ นี่ ไม่มีไข่ ไม่มีไข่ นัว เนี่ย ขามันอร่อย ขามันอะ เพราะว่าตัวเล็กอร่อยอะ อร่อยมากตัวเล็กอะ เขาเรียกอะไร ดูดเอาเนื้อมันนะ จากกระดูกอะ ถ้ากินอึ่งอะ กระดูกแข็งครับ อย่างนี้แข็ง แข็ง กระดูกเยอะมาก หมดเลยนะครับ เอาละครับทุกคนครับ สำหรับคลิปกินอึ่งวันนี้ที่ทุกคนขอมาก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ เพราะมันเป็นการกินครั้งแรกครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ